ป๊อดพี่น้อง ป๊อดเบิ่งทีละพี่น้อง สวัสดีพี่น้องครับ บ่าวศรีเกตมื้อนี้พาพี่น้อง มาย่ำกุ้งครับผม ใส่ตุ่มกุ้งไว้สี่หลัง ไม้ลับเก่าๆพี่น้อง สิมาย่ำให้พี่น้องเบิ่ง สิมันบ่พี่น้อง ยันแต่บ่ห้อยเขาน่ะ กับปลากีเดิด ปลากีเดิดเขานี่ก็ กุ้งก็บ่ค่อยเข้าครับ เพราะว่า สิว่างได้ล่ะ มันไปกวนกันพี่น้อง เอาพี่น้อง ป๊อดพี่น้อง ปะโทปะโท คนนะ กุ้งอ้อยต่อยเลยพี่น้องนี่ ป๊อดหลังแรกพี่น้องครับ อ๋อ บาทหนึ่งเป็นถ้วยพี่น้อง เพีย เป็นถ้วยเลยพี่น้อง เอาไปเบิ่งหลังสองครับพี่น้องใส่บ่ไกลกันดอกพี่น้อง ปุ่นใส่อยู่ฝากปุ่นเห็นบ่หญ้าปกอยู่ อ๋อ ถือคักถือแน่ บ่ผิดหวังพี่น้องบ่ผิดหวัง หลังสองเลยพี่น้องหญ้าปกอยู่ ใส่ตื้นๆพี่น้อง ไม้ใส่ ปัดเอ็นเหยื่อออกก่อนได้พี่น้อง ไล่เหยื่อไล่หยังออก มันจังเฮ็ดง่ายพี่น้อง หลังสองครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่ง เอาหลังสองพี่น้อง มาแล้ว ป๊าดเบิ่งทีเลยพี่น้อง คักบ่พี่น้องอ้อยต้อยเลยพี่น้อง ป๊าด กุ้งล้วนๆพี่น้อง พุ่นนะ บ่แม่นสิบาทละโลอยู่บ่พี่น้อง ว่า ป๊าด คัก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 พี่น้อง โอ้ย มีแต่กุ้งอ้อยต้อยพี่น้อง ว่า สิว่าบ่หวังว่าเล่น ฮะ มีแต่กุ้งอ้อยต้อยพี่น้อง โอ้ ไปอีกสองหลังพี่น้องครับ หลังสามพี่น้อง หลังแรกหลังสองว่ามันบาทละโลพี่น้องโอ้ยถือคัก บ่ต่ำกว่า5 ขีดพี่น้อง หลังหนึ่ง ถือคักถือแน่พี่น้องครับ เอาหลังนี้เป็นจังไดพี่มีบ่ฮอดบ่หอยมาไข่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เคยเห็นบ่หอยไข่บ่พี่น้อง ขึ้นมาไข่เสย เบื้องหลังนี่เป็นไงพี่น้องฟังกระสั้นเลยพี่น้องฟังนี่ ไหลขี้เหงื่อพี่น้อง เอามาลุ้นกันเบิ่ง พอได้กินบ่หลังนี่ ถอดอันนี้ออกจมรถเลยพี่น้อง ไหลเหงื่อแล้วเป็นไง เอาพี่น้อง เอา เอาหลุดมือโอ้ย อ๋อ บ่น้อยหน้าบาทแรกบาทสองพี่น้อง เดี๋ยว ขาวๆนี่กุ้งทั้งนั้นเลยเลยพี่น้อง นี่ มันเขาก็บอกหอยพี่น้อง พี่กุ้ง นี่บาทหนึ่งพี่น้องบาทหนึ่ง ไป เดี๋ยวเทให้เบิ่งพี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้องหลังที่สี่ โอ้ยสั้นซะแท้แท้เด้พี่น้องฟังนี่ ทั้งสั้นทั้งเลิกพุ่นนี่ หลังที่สี่ เสียบลักไว้พี่น้องถ้าบ่เสียบบ่ได้ลอยหาย โอ้ยไก่เพิ่นบ่พี่น้อง ยืนยากติล่ะ หญ้าปลูกไว้พี่น้อง อยู่นี่ไข่น้องไม้ลับนี่ เพิ่นดีอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่นบ่เอาของกันพี่น้อง เพิ่นบ่หากินของกันนะ ไม้ลับพี่น้อง เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง โดดดงเด้งดงเด้งพี่น้อง เอา ดอกนี่พี่น้อง บ่ต่ำกว่าหาขีดพี่น้อง เดี๋ยวจับเบิ่งไหมพี่น้อง มีแต่กุ้งไว้ต่อยเลยพี่น้องขาวจูนพูนเบิ่งติล่ะ อ๋อเบิ่งติล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเทพี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้อง อ๋อคักขนาด สวอนครับพี่น้อง มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากได้อยากก้อย เอาเดี๋ยวสรุปให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเทให้เบิ่ง เอาเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้องหลังที่สี่ โอ้ยสั้นซะแท้แท้เด้พี่น้องฟังนี่ ทั้งสั้นทั้งเลิกพุ่นนี่ หลังที่สี่ เสียบลักไว้พี่น้องถ้าบ่เสียบบ่ได้ลอยหาย โอ้ยไก่เพิ่นบ่พี่น้อง ยืนยากติล่ะ หญ้าปลูกไว้พี่น้อง อยู่นี่ไข่น้องไม้ลับนี่ เพิ่นดีอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่นบ่เอาของกันพี่น้อง เพิ่นบ่หากินของกันนะ ไม้ลับพี่น้อง เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง โดดดงเด้งดงเด้งพี่น้อง เอา ดอกนี่พี่น้อง บ่ต่ำกว่าหาขีดพี่น้อง เดี๋ยวจับเบิ่งไหมพี่น้อง ว่า มีแต่กุ้งไว้ต่อยเลยพี่น้องขาวจูนพูนเบิ่งติละ อ๋อเบิ่งติละพี่น้อง เดี๋ยวเทพี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้อง อ๋อคักขนาด สวอนครับพี่น้อง มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากได้อยากก้อย เอาเดี๋ยวสรุปให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเทให้เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อได้ยินบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ละบาทพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวว่าของเทให้เบิ่งเลยพี่น้อง หอยลายครับพี่น้อง เชอรี่ปล่อยเด้อพี่น้อง บาทแรกครับ หลังสองพี่น้อง หลังสองพี่น้องครับ หลังที่สาม ลูกปลานิลพร้อมพี่น้อง ลูกปลานิลปล่อยเด้อพี่น้อง บาทสี่พี่น้อง ป๊าดมีแต่กุ้งเลย ขาวจุนพูนพี่น้อง บาทสี่พี่น้อง แบบหลายพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอองในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวศรีสะเกษพี่น้อง ก็สิขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้าคลิปใหม่ยังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ เต็มที่เลยพี่น้อง พี่เป็นโลพี่น้อง มาเอาเด้อพี่น้องพี่ สดๆเลยโดดดงดงดงพี่น้อง